ทำบุญเป็นพิเศษ เพราะชั่วระยะที่พระสงฆ์มาอยู่ร่วมกัน ไปหลายองค์ไม่ไปแรมคืนทางอื่น ถือโอกาสตอนนี้ ทำบุญทำกุศล สร้างสมอบรมบารมีอินทรีย์ให้แก่กล้า พระสงฆ์ก็มีการตั้งสัจจะอธิษฐาน ทำข้อวัดปฏิบัติให้เคร่งครัดขึ้นกว่า ปกติ แล้วแต่ใครระลึกได้สามารถจะอธิษฐาน อย่างไร ให้เป็นธรรม ให้เป็นข้อวัดปฏิบัติ แต่ก่อนพระเคยสูบบุหรี่ก็เลยเลิกสูบบุหรี่ในพรรษา บางองค์อธิษฐานไม่นอนกลางคืน บางองค์อธิษฐาน ฉันเฉพาะบิณฑบาต อะไรตกในบาตรได้เท่าไหร่ก็ฉัน เท่านั้น อาหารที่นำมา ส่งที่วัดไม่รับ รับแต่เฉพาะบิณฑบาตได้เพราะอยู่นอนบิณฑบาตทุกวัน อยู่บ้านเราถ้าหากว่าอธิษฐานเฉพาะบิณฑบาตแล้วก็ไม่ได้ออกไปบิณฑบาต เฉพาะอยากให้ญาติโยมคนไทยเรามาอยู่แถวแถวนี้ได้ออกบิณฑบาตให้เป็น เอกลักษณ์ของชาวพุทธของเรารักษาขนบธรรมเนียมไว้ เดี๋ยวจะบวชมาก็สอนให้เที่ยวบิณฑบาตอุตสาหะตลอดชีวิต สอนนิสัยเวลาบวชพอบวชแล้วไม่ได้บิณฑบาตเลย ขาดอย่างหนึ่ง ขอวัดปฏิบัติ ที่นี่ แถวบ้านแถวบ้านหมอประดิษฐ์มีกี่คนเนี่ย
มีสักเจ็ดแปดบ้านนะ
โอ้พอไปบิณฑบาตได้เนาะเจ็ดเจ็ดแปดบาท
คงคงได้ ครับ
ถ้าเขามีศรัทธานะ
ครับปีปีนี้ผมได้
เพื่อรักษาไว้ขนบธรรมเนียมประเพณีพระพุทธเจ้า เพื่อให้ลูกหลานของเราสุดท้ายภายหลังได้เห็น ใคร จะตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างไร ใครจะมาภาวนาตอนเย็นถ้าไม่ขัดข้องแล้วมาปฏิบัติภาวนาทุกวัน ในช่วงระยะสามเดือน ตลอด ไตรมาสสามเดือนถ้าผู้ที่ได้ศีลห้าเป็นปกติแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก รักษาศีลแปด รักษาเฉพาะวันอาทิตย์วันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ หรือจะรักษาทุกวัน ตลอดสามเดือนก็ยิ่งดีแล้วเราจะระลึกอะไรเห็นสิ่งที่มีประโยชน์ เราจะทำบุญให้ทาน จะไปวัดเฉพาะวันไหนวันอาทิตย์ที่เราว่าง ไม่ให้ขาด อย่างนั้นก็ได้ แล้วแต่เราระลึกเห็น การทำความดีนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราทั้งหลายถ้าไม่ได้ทำอะไรไว้ชีวิตก็หมดไปเวลาเดือนปีก็หมดไป แต่เดือนปีนั้นกลับคืนมาได้ ตะวันมันก็กลับคืนกลับคืนได้ วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ยังหมุนเวียนกลับมาได้ ปีก็เหมือนกันยังหมุนเวียนกลับคืนมา แต่ชีวิตของเราทั้งหลาย ไม่เคยกลับคืน ไม่เห็นใครกลับเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นน้อยขึ้นมาอีก มีแต่ หมดไปหมดไปหมดไปแล้วก็คร่ำคร่าทรุดโทรมหนักสลายไป การงานที่เราก็ทำได้เงินได้ทองมาก็หมดไปหมดไปตามชีวิตของเรา ถ้าหากเราทั้งหลายไม่ได้ทำประโยชน์สิ่งที่เป็นแก่นสารเป็นสาระไว้ ไม่มีอะไรเหลือ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ระลึกถึงประโยชน์ เวลาพระองค์จะจากดับขันธ์ปรินิพพานไปพระองค์ว่า ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอน ย่อมเสื่อมไปสิ้นไปหมดไป เพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลาย เป็นผู้ยังประโยชน์ตน และประโยชน์ส่วนรวมให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด พระองค์เทศน์คำสุดท้าย แล้วพระองค์ไม่ได้เทศสอนคำอื่นอีกต่อไปดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน คำสั่งที่พระองค์สั่ง พุทธบริษัทครั้งสุดท้ายเป็นคำที่สำคัญมาก คือความไม่ประมาท ไม่ให้เราทั้งหลายประมาทเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปทุกวันทุกเวลา ชีวิตเป็นอยู่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรไว้เป็นสาระแก่นสารไว้ ให้ปรากฏขึ้นมาแล้วก็หมดไปเปล่า บัดนี้เราทั้งหลาย ได้ริเริ่มทำชีวิตของเรา ให้มีประโยชน์ ให้เป็นแก่นสาร เราได้ร่วมกันมาบำเพ็ญคุณงามความดีจัดให้มีสถานที่ปฏิบัติคือวัดของเรา อันนี้ถ้าเราไม่ระลึกเลย เห็นว่าเป็นธรรมดาถ้าเราพิจารณาแล้วสำคัญนะ ควรภูมิใจที่เราได้ร่วมจิตร่วมใจกันมา กระทำให้มีขึ้น เป็นสถานที่ฝึกฝนอบรม เยาวชนของเราให้มีสติให้มีปัญญาให้มีความ เรียบร้อยความงามมันเป็นคุณสมบัติอันล้ำค่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐอย่างยิ่ง ทรัพย์บุคคลเนี่ย คือฝึกฝนบุคคลให้เป็นคนดีเนี่ยเป็นทรัพย์อย่างประเสริฐ ถึงแม้ว่าชีวิตของเราหมดไปเงินทองของเราที่ได้มาก็หมดไปแต่เรายังได้รับความอุ่นใจมีวัด เป็นหลัก เป็นเป็นหลักอันสำคัญยิ่ง เพื่อลูกเต้าหลานเหลนของเราจะได้ยึด มาศึกษามาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรม นี่ส่วนหนึ่งที่เราได้สละเวลาเวลาทนุบำรุง สร้างขึ้นมาให้ปรากฏขึ้นมา เราทั้งหลายได้มาปฏิบัติด้วยตนเอง เข้ามาไหว้พระเข้ามาสวดมนต์เข้ามานั่งสมาธิมาภาวนา อันนี้แหละ เป็นที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ได้ประโยชน์แต่เฉพาะเราเท่านั้น ยังนำพาลูกหลานของเราให้ได้เห็นเราประพฤติเราปฏิบัติ เขาก็สร้างนิสัยอุปนิสัย ยึดมั่นว่าวงศกุลปู่ย่าตายายบิดามารดาของเรา ท่านเป็นชาวพุทธท่าน มาจำศีลปฏิบัติ ประพฤติตั้งอยู่ในศีลในธรรมตระกูลวงศกุลของเราเรียบร้อยมีกายอันเรียบร้อยมีวาจาเรียบร้อยมีจิตใจเรียบร้อย เราทั้งหลายที่ได้มาประพฤติปฏิบัติศึกษาอยู่เวลานี้ก็เพราะบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเรา พาเราประพฤติพาเราปฏิบัติพาเราสร้างวัดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันเดือนมันหมดไปชีวิตของ หมดไปแต่สิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ที่เหลืออยู่ เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานของเรา นี่เป็นสาระประโยชน์อย่างสำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายเมื่อชีวิตของเราไม่แน่นอนเช่นนี้แล้ว เราควรสร้างสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ เป็นหลักจิตหลักใจเป็นที่พึ่งทางใจ เพราะสังขารร่างกายมีแต่ข้ามค่าทรุดโทรม ที่พึ่งทางกายเราก็ได้สร้างมาพอสมควร มีที่อยู่มีอาหารการบริโภคมีเครื่องนุ่งห่มมียาแก้โรคต่างๆมีชีวิตผ่านมาพอสมควรแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอนิจจัง เป็นของไม่เที่ยงทั้งสังขารภายนอกทั้งสังขารภายในทั้งเข้าของเงินทองก็มีค่ำค่าทรุดโทรมไม่เที่ยง ไปตามตามกันกับชีวิต กับอัตภาพร่างกาย แต่ส่วนจิตใจนั่นถ้าเรามานั่งสอดส่องพิจารณาดูแล้ว มันไม่ได้คร่ำคร่า มันไม่ได้ทรุดโทรม เคยคิดแต่ ทบทวนถอยหลังแต่สิบปีถอยหลังไปอย่างไรเดี๋ยวนี้ก็ ยังคิดได้ทุกอย่าง ใจยังทำได้ทุกอย่างแต่เพราะทำทางใจถึงร่างกายไปไม่ได้แต่ใจมันก็ไปไม่หยุดไม่หย่อน ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ความดีอันเป็นสมบัติที่จิตใจฝึกฝนไว้ ก็ไม่เคยสูญหาย เป็นสมบัติของใจ เป็นสาระแก่นสาร ตราบใดที่เรายังมีคุณงามความดีอยู่ในจิตในใจเราก็หวังได้เป็นในทางความสุขความเจริญทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า ถ้าเราอบรมจิตใจของเรา ให้รู้จักพอดี ความสุขนั่นอยู่ที่ความพอดีความพองาม เรายินดีเฉพาะปัจจุบันสร้างความสุขแก่ตัวของเราเอง เรามีเท่านี้เราได้อย่างนี้ได้สภาพอย่างนี้ได้ชีวิตอย่างนี้ ความเป็นอยู่อย่างนี้แล้วเรามาอบรมธรรมะให้จิตใจดีนั่นแหละ เราจะทำความสุขแก่ตัวของเราเองก็ได้ ตัวของเรานี่เราหาความสุขได้พระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้ความสุขจากอื่น ได้ความสุขจากตัวของพระองค์เอง พระองค์รักษากายของพระองค์ดีพระองค์รักษาวาจาของพระองค์ดีรักษาจิตใจ พระองค์ได้ดี ความสุขก็เลยเกิดขึ้น คนทั้งหลายนิยมชมชอบความดีของพระองค์ อย่าว่าแต่ชนทั้งหลายอื่นแม้แต่เรา ไม่เห็นพระองค์เลยยังนิยมชมชอบเพราะเหตุใดแม้แต่ทำคำสอนของพระองค์ที่ทรงตรัสไว้ก็ยังมีประโยชน์มหาศาลแก่เรา มีประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เราได้มาอยู่ร่วมกันมาปฏิบัติด้วยกันอย่างมีความสุขยังมีความงามเรียบร้อย เราทั้งหลายถ้าสำเนียกระลึกนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วนำมาใช้แล้วไม่เห็นบริษัทไหนที่งามเรียบร้อย เหมือนกับพุทธบริษัท ขอให้เราทั้งหลายเคารพเชื่อฟังปฏิบัติจริงๆเราจะมีความสุขใจจริงๆจะมีความเบิกบานในจิตในใจในการประพฤติในการกระทำจะไปอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลไหนไม่ตกต่ำจะเป็นคนแก้วกล้าเพราะเป็นคนสะอาดเป็นคนบริสุทธิ์ ไม่น้อยหน้าตามตา ยิ่งได้ฝึกฝน จิตใจให้มีสมาธิแก้วกล้าแล้วยิ่งจะองอาจ เหมือนกับท่านว่าสักโกเป็นผู้องอาจเป็นผู้ซื่อตรง เป็นผู้ซื่อตรงอย่างดีด้วย เป็นผู้วางง่ายสอนง่าย เป็นผู้อ่อนโยนนี่ผู้ ฉลาดในประโยชน์ย่อมทำกิจเหล่านี้เพื่อให้ได้ซึ่งความสงบ ท่านจึงได้กล่าวผู้ฉลาดในประโยชน์พึงทำซึ่งกิจ ให้ได้ถึงบรรลุถึงซึ่งความสงบ เพราะอาศัยการประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจของตนให้เรียบร้อย เป็นผู้อ่อนโยนเป็นผู้ไม่ดูหมิ่นผู้อื่น เป็นผู้ผู้ยินดีด้วยของที่มีอยู่แล้วด้วย เป็นคนเลี้ยงง่าย เป็นคนมีปัญญารักษาตน เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายถือว่าเราทั้งหลายมีโชคดี ใน ในปีนี้ขอให้เราทั้งหลายตั้งใจ ว่าชีวิตของเรายังเหลืออยู่นี่ขอทำแต่ความดี จะพยายามละสิ่งที่ไม่ดีเพราะสิ่งที่ไม่ดีเราพิจารณาแล้ว เชื่อมั่นในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าตามที่พระองค์ตรัสไว้ ว่าไม่มีประโยชน์เลยสิ่งที่ไม่ดี พระองค์พยายามสอนให้เราละเราปล่อยแล้วเราวางมันเสีย แล้วมาร่วมกันทำแต่ความดี มีการให้ทานรักษาศีลภาวนา สดับสับฟังธรรมเทศนาอบรมสติปัญญาทำกายวาจาจิตใจของเราให้หมดจดสะอาดบริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามตั้งใจ ถ้าหากว่าเราทั้งหลายไม่เอาตอนนี้เดี๋ยวเสียใจภายหลัง เวลาเจ็บป่วยเวลาอายุมากไปแล้วก็ลุกไม่ได้เดินไม่ได้ก็เลยเสียใจมีหลายคน มัวเมาเพลิดเพลินนึกว่าจะมีความสุขไปหน้าก็หาแต่ความสุข พอถึงเวลานั้นเข้าไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยเสียใจ เวลาเจ็บป่วยหนักขึ้นมาระลึกความดีอะไรไม่มีสักอย่าง พอจะได้เป็นที่พึ่งได้รับความเบิกบานใจในเวลาอย่างนั้น ระลึกเห็นแต่ความหลงความมัวเมาความนี่ของตัวเอง การศึกษาปฏิบัติ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีไม่รู้จักไม่เข้าใจ ก็เลยนึกเสียใจทรัพย์สมบัติมีอยู่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเอง ชีวิตมีอยู่ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ พอถึงชีวิตหาไม่แล้วก็มีความเสียใจมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว ไม่มีสิ่งไหนที่มาช่วยได้ เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายเมื่อระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้า แล้ว เรา พึงทำประโยชน์ตนอย่าเป็น ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ถ้าไม่ได้มาวัดก็ให้อธิษฐานไว้ อยู่ที่บ้านอย่าให้ขาดก็ได้ ไหว้พระสวดมนต์คนที่เคยทำไม่เคยขาดแล้วมันก็เป็นวัดดีอยู่แล้วก็ระลึก ภาวนาถึงความดีที่เราทำต่อเนื่องกัน ให้เกิดความปลื้มใจอิ่มใจที่เราแม้แต่เหน็ดเหนื่อยเท่าไรก็ตามเราจะต้องทำการบ้านการเรือนหาเงินหาทอง เพื่อใช้สอยทนุบำรุง เหน็ดเหนื่อยมาเราก็ยัง ไม่หยุดอยู่แต่เพียงแค่นั้นเรายังมาทำ ปฏิบัติเพื่อบุญเพื่อกุศล สวดมนต์ไหว้พระภาวนา ถ้าเราทำไปแล้ว เป็นอุปนิสัย ขึ้นในจิตในใจแล้ว แทนที่จะ เวลาเหนื่อยแทนที่จะนอนกลับไปนั่งภาวนา ถ้าเป็นนิสัยแล้วเพราะเหตุใด เพราะนอนไม่สบายเหมือนกับภาวนาเลย ถ้านี่ให้ลองดูก็ได้ พิสูจน์ดูก็ได้ทำงานเหนื่อยๆมา รับทานอาหารอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้ว หรือยังไม่รับทานอาหารก็ตามให้ให้มันเบาๆแล้วก็ นั่งภาวนา ไม่ต้องนอน ยิ่งจิตสงบยิ่งสบายในเวลา มันอ่อนมันไม่อยากคิดมาก เพราะมันเหนื่อย กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกระลึกพุทโธพุทโธพุทโธเดี๋ยวก็จิตก็รวมสู่ความสงบ สงบประมาณห้านาทีดีกว่าเรานอนทั้งชั่วโมงสองชั่วโมง มีความเอิบอิ่มในจิตในใจ มีความปลื้มในใจ ถ้าเราไม่ฝึกหัดให้ปรากฏขึ้นในตัวของเราเราจะไม่ทราบเลยนะ เออเราก็เพียงได้ยินแต่ข่าวก็ยังไม่ทราบซึ้งถ้าหากใครเคยทำปรากฏแล้ว ถึงไม่บอกเขาก็รู้มันซึ่งในจิตในใจเชื่อมั่นเพราะมันมีในใจของเราเคยเป็นมาแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่ยัง ไม่เคยฝึกก็ขอให้ฝึกลองดูพึ่งได้จริงๆเวลาเจ็บเวลาป่วยเวลานี่ แทนที่จะรอนอนรอแต่ยาแต่หมอรักษาอย่างเดียวกลับเรามี เราสามารถรักษาตัวเราเองโดยวิธีทำสมาธิ ถ้าหากเราทั้งหลายจิตใจสงบในเวลานั้นเราทำให้สงบได้แล้วอัศจรรย์มากทีเดียว มีความสุขมากทีเดียวสุขเป็นพิเศษบอกไม่ถูก สุขกว่าธรรมดาเสียอีก คล้ายกับจิตมันหลุดพ้นจากอาการป่วยร่างกายที่ป่วยอยู่ มันมีความอิ่มมีความเบามีความนี่เป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่มีแรงลุกเดินไม่ได้แต่จิตใจมันมีแรง มันมีกำลัง ถ้าเราฝึกหัดได้อย่างนี้แหละ เราไม่ต้องห่วง รับรองเราไม่ต้องไปอบายไปทางตกต่ำเราเชื่อมั่นในชีวิตของเราว่าจะต้องไป ในทางที่เลิศที่ประเสริฐเรียกว่าสุคติ ถ้าภพยังมีอยู่ นอกจากเราสิ้นอาสวะแล้วก็ดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน ได้ความสุขอันถาวร เพราะฉะนั้น ในปีนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายใคร สามารถ ปฏิบัติได้แค่ไหนก็นำไปตรวจตรองพิจารณาแล้วก็ตั้งสัจจะว่าเราจะ ปฏิบัติทำคุณงามความดีอย่างนี้อย่างนี้ทำได้อย่างนี้แล้วก็จะได้ประสบผลเป็นความสุขความเจริญดังกล่าวมาสมควรแก่เวลายุติเพียงเท่านี้